สวัสดีครับวันนี้ทางอู่นาคิมรวมช่างนะครับก็เป็นทีม B นะครับก็ออกซ่อมนอกสถานที่ตามที่ลูกค้าให้ความไว้วางใจและโทรนัดหมายมานะครับคือนิสสันฟรอนเทีย แซด ดี วาย ดี อย่างนี้นะครับรับจบหน้างานได้เลยนะครับไม่ว่าจะเปลี่ยนปั๊มหรือดับกลางอากาศหรือสะดุดควันขาววิ่งไม่ออกรอบมาช้าอย่างนี้นะครับ เราไปบริการ service ถึงที่ได้เลยนะครับใช้เวลาไม่นานนะครับ สองชั่วโมงสามชั่วโมงก็สามารถกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ขอฝากไว้นะครับสำหรับรถที่ แปลงเป็นปั๊มสายมาแล้วอย่างนี้นะครับ อยากจะกลับคืนนะครับให้เอาปั๊มเดิม ไว้ turn ขาคันเร่งสวิตช์คันเร่งอย่างนี้นะครับขอให้เตรียมไว้นะครับค่าใช้จ่ายจะได้เบาลงนะครับ ถึงแม้จะไม่ได้ซ่อมกับผมนะครับผมก็ไม่แนะนำให้ ไปดัดแปลงเป็นปั๊มสายอย่างนี้นะครับคืออัตราการเร่งอยู่กับที่ดีอย่างเดียวนะครับออกตัวไม่ดีแน่นอนนะครับปัญหาหลักเลยคือต่อทะเบียนไม่ได้เลยตอนนี้นะครับรถที่แปลงเป็นปั๊มสายมานะครับ ก็ขอฝากไว้นะครับเบอร์โทรก็ติดต่อสอบถามได้ตลอดยี่สิบสี่เลยนะครับศูนย์ แปด หก หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า เจ็ด นะครับ
กันตะกั่วลงไป
แล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
ข้างๆรถ ยกขึ้นมาเนี่ย
เปิดเมืองเมื่อไหร่ผมไปเมื่อนั้นนะครับช่วงนี้ก็ฝากของ ส่งมาได้ตามปกตินะครับ ผมก็ ฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับแผ่นอุด อี จี อาร์ ของ แซด ดี วาย ดี ตอนนี้ผมมีแล้วนะครับคือรถวิ่งแล้วควันดำอย่างเงี้ยนะครับบางทีอย่าเพิ่งโทษว่าปั๊มเสียปั๊มอาจจะไม่เสียก็ได้นะครับรอบมาช้าอย่างเงี้ยนะครับบางที เอาชิปสีแดงๆคือตัวนี้นะครับ เอาไปใส่ก่อนนะครับ ในกรณีที่รอบมาช้าก็คือถอดปลั๊กตัวนี้ออกนะครับ เขาเรียกว่าปลั๊ก coolant นะครับถอดปลั๊กตัวนี้ออกแล้วก็เสียบตัวนี้เข้าไปแทนแค่นั้นเองนะครับแล้วรถก็รอบจะมาเร็วขึ้นนะครับถ้า ใช้ได้แล้วเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนปั๊มนะครับแต่ถ้าอาการปั๊มเสียคือมันมีควันขาวอยู่แล้วนะครับเร่งไม่ออกนะครับผมฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ